กราบสวัสดีน้องๆทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็มาอยู่กับพี่ไม้อีกแล้วในเกม AFK Journey อ่าหลายคนรู้จักคุ้นเคยกับเกมนี้ดี เพราะว่าในคลิปก่อนหน้านี้ พี่ไม้ก็เคยแนะนำเกมนี้ไปอ่าหลายหลายหลายคลิปแล้ว เคยมาแนะนำเคยมารีวิวเกมนี้ไปสั้นๆเนาะเด็กๆพิมพ์มาอุ้ยบอกว่าอุ้ยพี่ไม้ครับลองไปเล่นแล้วลองดาวน์โหลดมาแล้วอุ้ยมันสนุกมากเลยโอ้มันดีไปเล่นแล้วได้ตัวทองนะได้ตัวหายากโอ้ไปถึงด่านนู้นด่านนี้มีคนมาพิมพ์มารีวิวเพียบ ลูกค้ามาอ่านแล้วแบบ ลูกค้าชอบ <laughs> ชอบลูกค้ายิ้มไอ้ไม้ทำดีมาก <laughs> ดีมากเด็กๆช่วยกันไอ้น้องช่วยกันได้ ช่วยกันบอกต่อของดีเราต้องบอกต่อไอ้น้องลูกค้าชอบไอ้เหี้ย <laughs> ดังนั้นวันนี้ลูกค้าบอกมึงมาเล่นอีกรอบไอ้ไม้อีก <laughs> พี่ไม้ก็เลยกลับมาอ่ะมาเล่นแบบเต็มๆเลยคราวนี้มาเป็นคลิปแยกเลยอ่าเล่นแบบเต็มเต็มตาอันนี้ก็เป็น patch อัปเดตมาใหม่เป็น patch ใหญ่ซะด้วยกับ patch ที่มีชื่อว่าคลื่นแห่งอุบาย shipหายวายป่วงอ่าฟังดูจากชื่อแล้วน่าจะเกี่ยวข้องกับการผจญภัยในท้องทะเลเกี่ยวกับโจรสลัดแน่เลยอ่าเป็นธีมแบบนั้นเพราะว่าทางตัวเกมนี่มีอัปเดตแผนที่มาใหม่ให้เราได้สำรวจกันนะแล้วก็มีระบบต่างๆมาใหม่มากมายเลยยกตัวอย่างเช่นระบบเดินเรือซึ่งตัวเกมที่พี่ไม้เล่นอยู่นี่เป็นตัวเกมในเซิร์ฟทดลองนะวันที่พี่ไม้เล่นเนี่ยมันยังไม่อัปเดตน่าจะอัปเดตในช่วงที่ลงคลิปนี้พอดีอ่านี่พี่ไม้แอบดอดเข้ามาเล่นก่อนเลยทำให้รอบนี้พี่จีก็ใจดีด้วยนะพี่จีก็ให้ ไอ ดี ทดสอบมาเป็น ไอ ดี ทดสอบที่อยู่ในเซิร์ฟทดสอบนี่ไม่ใช่ ไอ ดี พี่ไม้เป็น ไอ ดี จีน ยังไม่มีไม่อยู่ในกิลไม่อยู่ในไหนเลยเป็น ไอ ดี ทดสอบนี่เขาเขียนมาว่า หวังตาเช่า ฮู้ขี้ <laughs> สงเฉ <laughs> ชื่อจีนมาเลยอ่าพี่จีนี่เป็นคนจีนแน่ๆกูว่าได้ พี่จีพี่จีเอ็มส่งมาครับ ก็คือเป็นตัวให้เราได้มาลองเล่นกันพลังพื้นฐานก็ประมาณ สองหมื่นแปดพัน เค ก็ถือว่าพอใช้ได้เลยนะแล้วก็มีอีกระบบหนึ่งที่พี่ไม้ชอบมากเลยคือการแต่งตัวแต่งหน้านี่เราสามารถเข้ามาแต่งหน้าได้ตลอดเวลานะมันมีระบบแฟชั่นเพราะเกมนี้นี่เป็น Open World ไงเราเดินทางผจญภัยทำ quest อะไรไปเนี่ยตัวละครอวตารของเราเนี่ยมันก็เดินไปตลอดเราก็สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนหน้าตาให้เข้ากับธีมเกมเราไปในที่ใหม่ๆได้ไอเทมได้ของได้ชุดได้เสื้อได้กระเป๋าอะไรมาใหม่เนี่ยเอามาใส่ให้ได้หมดเลยอ่ะแต่งตัวได้ตลอดและนอกจากตัวอวตารของเราเนี่ยจะสามารถปรับแต่งมีระบบแฟชั่นแล้วตัวฮีโร่ในทีมของเราพรรคพวกที่มาผจญภัยกับเราเนี่ยก็มี skin สวยๆให้เราใส่ได้อีกด้วยอ่าสำหรับใครสายแฟชั่นจ๋าๆแต่งตัวตัวเองยังไม่พออยากจะแต่งตัวฮีโร่ในทีมนี้มี skin มาให้เราสะสมเพียบเลยมาพูดมาเยอะแล้วลองเข้ามาเดินเล่นก่อนนะอันนี้พี่ไม้เล่นใน พี ซี อ่านี่ พี ซี นี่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 ใน พี ซี อันนี้อันนี้เห็นเมาส์ไหมอ่าอันนี้อยู่ใน พี ซี ในคอมพิวเตอร์ซึ่งเกมเนี้ย AFK Journey สำหรับใครที่เพิ่งมาดูเพิ่งรู้จักมันมีให้เล่นได้ทั้งใน iOS Android ในโทรศัพท์แล้วก็ใน พี ซี สามารถไปโหลดหน้าเว็บมาได้เนี่ยมาเล่นจอยใหญ่อย่างเงี้ยอ่าดูเผินๆมองผ่านๆดูจาก ยู ไอ ดูจากเมนูเกมมันเหมือนจะเป็นเกม idle ใช่ไหมแต่มันไม่ใช่นะนี่ความเขาเรียกว่าจุดเด่นของ AFK Journey มันไม่ใช่ idle ไอ้น้องเดี๋ยวกูกูทำให้ดูชัดๆอีกรอบหนึ่งอันนี้ซูมไปเนี่ยเห็นไหมเห็นตัวกูไหมเนี่ยเห็นตัวกูเดินไหมเนี่ยซูมให้ดูเดี๋ยวซูมเอานะพี่ไม้ซูมเอานะ ซูมเอาออกมา นี่นี่ <laughs> มันเป็น Open World เนี่ยเดินไม่ได้หมดเลยโอ้โห <laughs> map ใหญ่เลยนี่ เป็น Open World เว้ยเป็นจุดเด่นของเกมนี้เลยนะอ่าดูเผินๆเหมือนไป idle แบบ อ่าเข้ามาให้มันตีตีตีทิ้งใช่ไหมล่ะแต่เกมนี้ไม่ใช่ความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละตรงที่เราเดินสำรวจไปเนี่ยมึงดูเนี่ยกูเลื่อนไปเนี่ยยังไม่หมดเลยเนี่ย แล้วมีภาษาไทยให้เราเล่นด้วยคืออ่านง่าย เล่นง่ายอ่านง่ายทำมาดีเขาเรียกว่าเป็นมิตรกับผู้เล่นน่ะเออซึ่งอัปเดต patch ใหม่ในรอบนี้ไม่ต่างกับตอนช่วงเปิดเกมเลยนะช่วงเปิดเกมที่เขาแจกเยอะๆนะไออัปเดต patch ใหม่นี้ก็เหมือนกันคือเป็น patch ใหญ่เลยนี่เขาแจกตั๋วเยอะมาก ถ้าครบเจ็ดวันปุ๊บนี่เป็นหีบเลือกฮีโร่เลยหีบเลือกฮีโร่มหากาพย์มึงอยากได้ตัวไหนอ่ะ เลือกเลยเปรียบเสมือนเปรียบประหนึ่งช่วงเกมเปิดเลยอ่ะคือเป็นอีเวนต์ใหญ่ที่ห้ามพลาดซึ่งอัปเดตใหม่คร่าวๆของ patch นี้เนี่ยที่พี่ไม้ดูมาเนี่ยก็เหมือนจะมีฮีโร่ใหม่แต่ฮีโร่ใหม่นี้ไม่ได้มาพร้อมกันฮีโร่ใหม่เหมือนจะทยอยเข้ามาเดี๋ยวมาดูก่อนว่า ไอ ดี ทดสอบอันนี้เนี่ยมีมีฮีโร่ให้เราดูไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูหน่อยนะ มีอยู่เยอะนะนี่ <laughs> มีอยู่เยอะเหมือนกันนะ นี่แต่ตัวดีๆอ่ะ <laughs> อุ้ย <laughs> ไม่ไอดีมันแน่นยังเลยอ่ะ ไอดีแน่นจังเลยครับ <laughs> ไหนดูหน่อยสิ ดีนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยดีอ่ะเกมเนี้ย <laughs> อาตารันต้าอ่าก็ ใครใครมีมาบ้านบ้านใครมีตัวนี้ไหม <laughs> ดีดีดีเกมนี้ดี ดีอ่ะ ไม่ดีอ่ะเกมนี้ <laughs> เฮ้ยดีเฮ้ยฮีโร่สวยมากเลยเกมนี้ <laughs> สวยสวย เฮ้ย น่าเล่นเนาะ <laughs> ดีเดี๋ยวจัดทีมเดี๋ยวกูไปจัดทีมใหม่ค่ะ
Did someone call for me?
โอ้ไม่ดีไม่ดีไปผ่านเลย
Is perfect.
ไม่ดีไม่ดี
The exploration team.
เฮ้ยไม่ดีไม่ดี
Yes,
โลลี อี
this feels so real.
ไม่ดี
May the glorious rippling flame.
เฮ้ย ดีอ่ะ เฮ้ยสวยอะตัวนี้ดีนะเนี่ยดูน่าจะเก่งนะ หมุนไม่ได้เหรอ หมุนได้ไหมครับอยากหมุนตัวครับได้หมุนตัวไม่ได้เหรอนี่ นี่ตัวใหม่
Wanna have some fun?
นาร่านี่นี่ตัวใหม่อ่า
Hey,
อุ้ย
want to make it even better?
อุ้ย
Leave it to me.
อุ้ยสวยอะตัวนี้ชอบมากเลยเกมนี้ ชอบดีไซน์อะดีไซน์มันไม่ได้ สาม ดี เกินไปดีไซน์มันกำลังกำลังน่ารักอะ อุ้ยเจไร
It's more charming than anything else,
ไร มี trailer ของฮีโร่ใหม่ด้วยอ้าวลูกค้าบอกให้ดู
don't you think?
trailer ฮีโร่ใหม่เดี๋ยวไหนดูดูดู อ่า ไอ้เมื่อกี้เราเป็นฮีโร่ที่มีอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยมีฮีโร่ใหม่ อ๋อเป็นธีมใหม่เลยนะ คลื่นแห่งอุบายนี่ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโจรสลัดนั่นเนี่ยซินแบกนี่ซินแบก
Bite the dust the fastest.
อันนี้นาร่าอ่านี่ตัวใหม่นาร่า มันจะมีเผ่านะเด็กเกมเนี้ยมีเผ่าแบ่งไปแบ่งไป ว่าตัวไหนอยู่เผ่าไหนเผ่าไหนอ่า นี่มีซินแบกเข้ามาเหมือนจะเป็นเผ่าตรงข้ามกับทาง นาร่าหรือเปล่า เออ อุ้ยเขาทำดีมากเลยน่าไปทำเป็นอนิเมะเนาะ เออเนี่ยได้เลยเนี่ยเป็นทำเป็นอนิเมะเรื่องหนึ่งได้เลยเนี่ย ทำภาพสวยอ่ะ เออ อุ้ย ต้องต้องต้องเปิดหาแล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องต้องเปิดหา <laughs> สวยต้องเปิดหาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเลยเดี๋ยวเปิดเลยเดี๋ยว
Now you'll never forget
ท้ายเกมเดี๋ยวเปิดนาร่าเลย
Sonya.
อ่าอ่าคลื่นแห่งอุบายโอ้แผ่นใหญ่เลยแผ่นนี้แผ่นใหญ่ นี่แหละครับสมดุล เจ๊คนแรกครับทีมพี่ไม้ เลนย่า
I'm awake and ready to stretch these legs.
เลนย่าเป็นจิ้งจอกสาวสวย เซ็กซี่ ที่พร้อมจะกระชากใจคุณ นำทีมมาโดยเรนย่าคนที่ สองเจวา
Mystery is the most beautiful thing a girl could want.
ลา เจวาลาเห็น ตอนเช้าเธอดูสวยสูงส่งแต่
It's more charming than anything else,
ยามค่ำคืนเธอสวยส่งเสียว
don't you think?
<laughs> ส่งเสียวถึงห้องคุณครับ <laughs> เจวาลาเด็ดมาก คนต่อมาคนที่สาม
Not sharp enough.
อาตาลันตา
Forget it. I'll get a new one.
เธอเป็นโจรสาวน้อยแพรวๆมากด้วยวิชาเล่ห์กลมารยาสุดแสนที่จะจินตนาการได้ คนที่สี่
May the glorious rippling flames bless you, my traveler.
สาว น้อยนักเต้นรำ ระบำชาวเกาะ เธอสวยน่ารักใสๆ เป็นสาย support แน่ๆเลย อุ้ยเป็นไงล่ะกับคนสุดท้าย
Let's spar and see who's the better warrior.
ครับ แอนทันด้าครับ เจ๊นักรบผิวสี สุดเสียวครับ อุ้ยสวยสวยสวย สวยสวยเอาตัวใหม่มาลงด้วยดีกว่าเห็นมีตัวใหม่อยู่แวบๆอ่ะ นาร่า ไหนนะนี่ปะ
Oh,
นี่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 ตัวใหม่
wanna have some
ฮีโร่ใหม่ไม่ได้มีแค่นาร่าอย่างเดียวมีซอนย่า มีฮอตกินแล้วก็มีซินแบด มีลูก้าแล้วก็มีดันลิง แต่มันไม่ได้มาพร้อมกันอย่างที่บอกมันก็จะค่อยๆทยอยเข้ามาเนาะพี่ไม้เอาเอานาร่าเข้ามาดีกว่า เอาตัวนี้ออกเอาตัวนี้ เข้า
I'll take the treasure. That's the deal.
อุ้ยลายๆทั้งนั้นเริ่มต่อสู้ครับ ต่อสู้ได้ ตี นี่นาร่าดึงเห็นไหมนาร่าดึงนาร่าดึงหุยนาร่าฮุก นาร่าเป็นตัวฮุก ฮุก มาเชือด
Lounging around is my ultimate life goal.
หุ ย หุย <laughs> เก่งอ่ะที่นี่สมดุลมากเลยอ่ะ สมดุลอ่ะดูสิ ดูเจ <laughs> สุดยอดครับที่เป็นเกมที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ <laughs> ใครบอกว่าภาพมันไม่สวยกูเถียงเลยนะภาพแบบมีสไตล์มี art มี movement ที่ดี movement ค่อนข้างจะ ดีเลยนะ <laughs> ดาวน์โหลดดาวน์โหลด <laughs> ดาวน์โหลดเด็กบอกดาวน์โหลดครับดาวน์โหลดทันทีครับ <laughs> แค่ท่าเดินเจ๊กินขาดไรน้องดาวน์โหลดซะครับ <laughs> เอาให้ดูอีกรอบให้ดูเจ๊สู้อีกรอบ ตีเลยครับ
I'll be up in no time.
ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้เจ๊จิ้งจอกเลย ตีมัน ตีหูยนาล่าฮุกนาล่าฮุกนาล่าฮุกอย่างเดียวเลยอ่ะ
Lounging around is my ultimate life goal.
อุ้ย อุ้ยดีมากเลย <laughs> เก่งครับสุดยอดครับเจ สุดยอดครับเจ ได้ตัว main ละกูได้ตัว main ละ ตัว main <laughs> ได้ตัว main ละครับ เจเลนยา
I'm awake and ready to stretch these legs.
มันหมุนได้ไหมอ่ะ เกมนี้หมุนไม่ได้เหรอ <laughs> หมุนครับ ผมต้องการเสนอระบบใหม่ครับ จี เอ็ม ครับ ช่วยเพิ่มระบบหมุนตัวละครให้หน่อยครับ <laughs> อุ้ยเตะเตะอุ้ย เตะครับเป็นไง เตะนะเตะเลย เตะใครซ่าเจเรนย่าจะเตะให้ยับเลยนะเข้าใจไหมครับ เจมครับ ผมต้องการ request ระบบใหม่ครับ มันหมุนไม่ได้เหรอ หมุนไม่ได้อะ อยากหมุนน่ะ อุ้ย
Watch this.
ปะชอบชอบ
Just warming up.
อุ้ยดีครับนี่เป็นตัว เอส เอส อาร์ ครับ ดีอ่ะพี่ไม้ชอบ AFK Journey อ่ะ เป็นเกมที่ดีที่สุดอ่ะมาดูกันที่ตัวอัปเดต patch ใหม่ดีกว่าอ่าเพราะ patch นี้ patch ใหญ่เขาเลยเนี่ยมีชื่อว่าคลื่นแห่งอุบายชิปหายวายป่วงแปลว่ามันจะต้องเกี่ยวกับทะเลแน่เลยเป็นคลื่นนะมาดูที่ Season Handbook ดีกว่าเขาก็จะมีรายละเอียดเขียนไว้สั้นๆนี่คลื่นแห่งอุบายเป็นชื่อ patch ใหม่เลยก็จะมี map เข้ามาใหม่ แล้วก็มีพวกระบบเกมใหม่ระบบเดินเรือระบบ craft ยามี artifact ใหม่บวกกับมีของขวัญด้วยก็เหมือนกับช่วงตอนเปิดเกมแรกๆแหละเขาแจกเยอะอันนี้เป็น patch ใหญ่ก็แจกเยอะเหมือนตอนแรกๆเหมือนกันทุกวันเลยนะถ้าเรา login ครบนี่ไปจนถึงหนึ่งอาทิตย์เจ็ดวันมี skin ฮีโร่เข้าใหม่เดี๋ยวเราไปดูแบบ map ใหม่กันเลย map ใหม่เราก็ต้องซูมเอาออกก่อนเนาะซูมออกซูมออกซูมออกอันนี้มันยังเป็น map เก่าอยู่อ่าเราไปที่ map ใหม่นี่อยู่ข้างล่างคลื่นแห่งอุบายแล้วก็ปลายยอดของเวลาอ่าเราไปดูคลื่นแห่งอุบายก่อน นี่ไปที่ map แรกเลยช่องแคบพายุโอ้พี่จียังไม่ได้ปลดให้เนี่ย ต้องต้องเล่นเองนะอ่าพี่จีไม่ได้เล่นให้ <laughs> เล่นเองบ้างเอ้ยมึงจะให้พี่จีเล่นให้อย่างเดียวเลยไอ้ไม้ มึงจะขี้เกียจเกินไป <laughs> เล่นเองเล่นเอง เราก็ต้องขึ้นเรือพังเหรอ
It seems we're not the only ones who had bad luck at sea.
ว้าว ดู สิ มีเรือมา จอดทิ้งไว้นะ
Chippy, what do you think? Can we still use it?
ชิปปี้ คิดว่าไง
It looks all right.
โอ้เอาดีดูดี นะ
Just a bit of damage, but
มันเสียหายนิดเดียว เราลองซ่อมดูไหมแล้วเราก็
we can fix But can we really use this boat?
ขึ้นเรือลำ นี้กัน ใช่แล้วชิป
Look,
ปี้
it even has a
เป็นความคิดที่ดี
Ah, I can't tell if the symbol is a claw
มันน่ารักเลยไอ้ตัวนี้
or a bone.
น้องเป็นแฮมสเตอร์อ่าแฮมมี่กับชิปปี้ โอ้ มามาซ่อมเรือกันอ่ะซ่อมกันอ่ะกูอนุมัติให้
I know this was someone else's boat. Yes,
ซ่อมได้เพื่อเราที่เราได้เดินทางเก็บไม้ก่อนไหมอ่าซ่อมเรือก็ต้องใช้ไม้
we could complete Let's go
ตัดไม้ไปซ่อมเรือ เรือซ่อมเสร็จแล้ว
Prepare the boat.
กัปตันซ่อมเรือเสร็จ แล้วครับ
Permission to depart.
ฮีโร่ไม่เคยกลัวครับเราออกเดินทางกันเถอะ
Here
โอ้ยเดินเรือเดินเรือนี่อัปเดตใหม่เว้ยระบบเดินเรือเรามาเดินเรือกัน อุ้ยเดินเรือ เหมือนพายเรือแจวเล่นในอ่าง มีระบบตกปลาด้วยนะอ่าถ้าใครอยากตกปลาเนี่ยอัปเดตใหม่มีระบบตกปลาด้วย จะได้แล้วจะได้แล้วจะได้จะเต็มหลอดแล้วจะเต็มหลอดแล้วจะเต็มหลอดแล้วเย้นี่ ปลาจับได้ครั้งแรกปลาพายุน้ำหนัก หกจุดสองห้า กิโลตัวโคตรใหญ่แฮมมี่ and ชิปปี้อุ้ย อะไรอ่ะ ล่องเรือมาหารัก นั่นไงเมืองอยู่ข้างหน้า ทำไมเรือเราลำน้อย <laughs> เป็นเรือแจวจริงนะเรือโคตรกระจอกเลย <laughs> กูนึกว่าเรือกัปตันแจ็ค เรือลำนิดเดียว
Chippy here singing!
ชิปปี้ได้ยินเสียงเพลง อุ้ยเพลงจากนางเงือกหรือเปล่า
Beautiful. Could it be
นางเงือก
a mermaid?
นางเงือกกับนายเงียนครับ อุ้ยนายเงียนมอง ไหนนางเงือกอยู่ไหน ไหน นางเงือกต้องคู่กับนายเงียน นางเงือกหรือเปล่า อุ้ยไม่ใช่ นี่คาเคลน ไม่ใช่นางเงือกแล้ว โอ๊ยไม่นะ ชิปปี้ ชิปปี้เป็นไรไหม แฮมมี่ โอ้ยชิปปี้ล่วง ไม่ล่วงกันหมดเลย อุ้ย ตกน้ำป๋อมแปมจอมแจม ตื่นมาอีกทีก็เช้าแล้วอะอะไรใครมานอนตรงนี้ อุ้ยหล่อจังเลยครับ <laughs> อุ้ยสวัสดีครับพี่ครับ
Hey, mister, wake up.
โอ้ย หนุ่มสกปรกก็ชื่อไอ้คนนี้ สวัสดีครับผมหนุ่มสกปรก <laughs> คือแต่งตัวมอมแมมก็เลยเรียกมันเงี้ยเหรอนี่โอ้ยเราเสียเพื่อน แฮมมี่กับชิปปี้หายไป อ้าวแฮมมี่อยู่นี่เนี่ย แฮมมี่
Magister.
มาเตอร์
Chippy.
ตื่นสิ
Hmm. Magister? Magister, are you okay?
แฮมมี่ตื่น แล้ว
Let me check. You...
This must be your...
Ma Magister,
และชิปปี้ ล่ะ
do you see Chippy anywhere? Oh no!
อ้าว ชิปปี้ถูกพัดไปที่
You're missing some...
Magister,
อื่น
You...
นางเงือกก็ไม่เจอชิปปี้ก็มาหายไป ชิปปี้หายไปนะเนี่ย ต้องตามหาเพื่อนเราก่อนเปิดเสาวาร์ปเลี้ยวซ้ายมาเราจะผ่านตลาด อุ้ยเมืองท่า นี่ไงที่มันบอกใน guidebook ใน handbook นะอัปเดตเมืองใหม่
Those are some high walls.
ลาสพอร์ตก็เป็น map ใหม่เนาะ ให้เราได้ไปประจน
What is this place?
ภัย
You don't... Calm down.
สนุกนะถ้าใครเล่นไปด้วยแล้ว เสพเนื้อเรื่องไป
I found both of you alive, didn't I?
ด้วยเนื้อเรื่องมันแฟนตาซี น่ารักดีนะ
So, you never know.
เออ AFK Journey เนี่ย
There are
ชิปปี้หายไปอะไม่นะ
here. It's a turf war between the Carmine Whispers and the Water Whites.
ทำไมทำไมพวกเขาจับคนมันเป็นสงคราม แย่งถิ่น ระหว่างคามิ น
They've been mauling each other like a pack of sea wolves.
วิสเปอร์ กับวอเตอร์ไวท์โอ้
You're outsiders,
พวกแบบเหมือนมาเฟีย
so obviously you don't know.
กำลังทะเลาะกัน เราคนนอกอย่าไปยุ่งดีกว่า เรากำลังรีบหาชิปปี้
Hey, you're...
สนใจทำไมมันก็แย่งถิ่นกันไปสิ ไปหาชิปปี้แล้ว ชิปปี้หายแบบเรือพัดทีเดียวมันกระเด็นไปไกล <laughs> ชิปปี้มึงหายไปไหนเนี่ย หายไปไกลมากเลยอ่ะ มันเข้าไปไม่ได้อ่ะ อ๋อต้องกดนี่ให้มันยกขึ้นไป ยากระตุ้น การหายใจ
I'm planning to get rid of all this inventory.
เอายามาช่วยชิปปี้เร็ว
The store needs to change.
อ๋อปรุงยาปรุงยานี่เป็นระบบระบบเข้าใหม่เขาเรียกว่าระบบปรุงยาคราฟยา
Are you an apothecary?
ยากระตุ้นการหายใจนี่ไง พี่ไม้จะมาสอนในการคราฟยานะจ๊ะเริ่ม แล้วก็อันนี้เริ่ม ในเวลาไม่นานต่อมา ปิงปองยากระตุ้นการหายใจ เราได้ยาไปช่วยชิปปี้แล้ว ชิปปี้เข้ามาช่วยแล้ว ชิปปี้ นี่ชิปปี้นอนอยู่นี่ ชิปปี้จงตื่น แขกแขกเย่
Oh, Chippy!
สำเร็จ
You're finally awake!
โอ้โห ในสุดชิปปี้ก็กลับมามันได้ผล จำไม่ ได้เหรอว่าเกิดอะไรเราล่องเรือกันแล้วเรือเรา
We all thought you were water.
ก็คว่ำอ่ะโดน
Magister and I washed up nearby.
คา เค้นโจมตีน่ะ
You got caught by the waves and, and Sinbad.
เออแล้วมึงก็กระเด็นมา ไกลมากเลยชิป
Thank you.
Hey,
ปี้
no.
Chippy,
ก็เนื้อเรื่อง ก็
you need rest.
ให้ชิปปี้พัก
All right.
Thank you.
ผ่อนนะ <laughs> กูกดให้ชิปปี้พักผ่อนเลย ได้รางวัลอ่ะนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆแล้วก็ช่วยชิปปี้ได้แล้ว แล้วเมื่อกี้ก็ได้เห็นไปแวบๆเนาะเป็นระบบการปรุงยาที่เพิ่งเพิ่มมาใหม่ในการ craft ยามี artifact มาใหม่ด้วยนี่ นี่ก็เพิ่งอัปเดตเข้ามานะกับ artifact ชิ้นใหม่ๆซึ่งก็เหมือนกับทุกทีถ้าพี่ไม้เข้ามาเล่นเกมทีไรเนี่ยพี่ไม้ชอบมากเลยในการเข้าไปสุ่มตัวละครนะเรามาสุ่มตัวละครเล่นกันดีกว่า ไอ ดี พี จี นี้มีครบทุกตัวอ่าแบบ แน่น <laughs> แน่นมากไปดูตู้ใหม่ดิ พอเรากดสุ่มถึงสามสิบครั้งปุ๊บสำหรับใครที่มาเล่นใหม่เนาะก็จะ เล่นตู้แบบเพิ่มอัตราเหรียญแล้วนี่เป็นตัวใหม่ซินแบด ซิ นแบดมาใหม
It's my turn to shine.
่ กับ นาร่าอ่านาร่านี่ก็มาใหม่มาเข้าสองตัว ใครอยากได้ตัวไหนพี่ไม้อยากได้นาร่าจังเลย
It's my turn to shine.
เพิ่มอัตรารับประกันสี่สิบครั้งเนี่ยสี่สิบครั้งคือมึงได้แน่ๆคือมันมันมัน มันไม่เกลือนะเกมนี้มันไม่เกลือจนเกินไปอ่ะบางทีบางเกมเราเคยเล่นเกมแบบพวกสุ่มตัวบางที สองสามร้อย เพิ่งออกมาตัวเดียวนะเกมนี้มันไม่เกลือขนาดนั้น เขาก็มีให้เราได้ ลุ้นนิดหน่อยแล้วก็รับประกันสี่สิบครั้ง วิ่งครั้งแรกขอนาร่า นาร่า โบย สามพัน เพชรเอาไปเหลือสามพันนาร่า นาร่า ปิ๊งปิ๊ง โบย โอ้ย พี่จีครับไม่ออกเลยพี่จี พี่จีครับต้องได้นะครับรอบนี้ โชว์โชว์เด็กๆหน่อยครับ ไปร้านเหล้าเลย นาร่าอยากได้นาร่า ใช้เพชร ใช้เพชร สามพันเพชรบึ้ม มา โชว์ โชว์เทพ พี่จีครับ ได้ เฮ้ย ไม่มา รอบนี้แหละไม่ต้องลุ้น
It's my turn to shine.
การันตี การันตี ใช้เพชรซื้อเลยนี่แน่ วิ่งวิ่ง นี่สีทอง โอ้โห ภูมิใจ ภูมิใจมาก สี่สิบโล ได้การันตีมา เย้ ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเข้าไปเล่นเกม AFK Journey นะ ยังไม่เคยดาวน์โหลดพี่ไม้ก็ได้ ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเกมเอาไว้ที่ข้างใต้คลิปแล้ว ไว้ที่ description แล้วก็ปักหมุดเอาไว้ให้ด้วย มีให้โหลดได้เล่นทั้งใน iOS และก็ Android บวกกับใน พี ซี แบบที่พี่ไม้เล่นเนี่ย ในคอมพิวเตอร์ก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน เป็นจอใหญ่ๆ กว้างๆเนี่ยเล่นแบบสบายตาเลยนะ รวมถึงช่องทางการติดต่อเอง พี่ไม้ก็ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน มีทั้ง Facebook ตัว Official เนาะแล้วก็มี Discord กลุ่มเกมด้วย ส่วนอัปเดตอีเวนต์ใหม่นี้ คลื่นแห่งอุบาย ship หายวายป่วงก็จะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ กันยายน ก็น่าจะเป็นวันที่พี่ไม้ลงคลิปนี้น่าจะทันกันพอดีทางพี่ไม้ก็เลยมีโค้ดพิเศษเป็นโค้ดของขวัญโค้ดรางวัลมาแจกพวกเราด้วยเหมือนกันนะพี่จีฝากมานะ เอาโค้ดของพี่ไม้เนี่ยไปใส่ในเกมได้เลย สามารถได้รับทั้งเพชรแล้วก็เหรียญทองของรางวัลตั๋วอะไรต่างๆมากมายเนาะเอาไปใส่รับรางวัลในเกมได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือเข้ามาเล่นใหม่ก็ไปได้เลยพี่ไม้ก็พิมพ์ไว้ที่ description ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน